สวัสดีครับเพื่อนๆปาล์มเองครับกลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟนะครับวันนี้ปาล์มไปเจอกาแฟตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับเรียกว่า Vienna coffee ปาล์มกำลังเล่น Facebook อยู่เลยอะแล้วก็ถ่ายลงมาแล้วก็เจอโอ้โหกาแฟ Vienna coffee แบบ Tom and Tom เขาโฆษณาก็เลยมีความรู้สึกแบบเอ้ยอยากลองชิมมันดูแล้วก็พยายามวิ่งเข้าไปหาสูตรในอินเทอร์เน็ตใน Google Search ดูสูตรปาล์มก็เลยเกิดช่วง coffee recipe ครับ coffee recipe เนี้ยปาล์มจะหาสูตรกาแฟแปลกๆหรือสูตรกาแฟที่น่าสนใจนะครับมาทดลองให้เพื่อนๆปาล์มเป็นหนูทดลองให้เองแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆว่าควรทำตามหรือไม่ควรทำตามอร่อยหรือไม่อร่อยอย่าทำตามเลยส่วน Vienna coffee เนี่ยครับที่มาที่ไปของมันจริงๆ Vienna coffee เนี่ยก็จะเป็นกาแฟ ไม่ใช่กาแฟเวียดนามนะมันจึงเป็นกาแฟเวียนนาที่อยู่ในประเทศออสเตรีย ออสเตรียก็ไม่ใช่ออสเตรเลียด้วยนะครับเขาเนี่ยเป็นเจ้าแม่แห่งวงการกาแฟที่ใส่วิปปิ้งครีมคนแรก ถ้าเพื่อนๆรู้จักกาแฟเวียนนาเนี่ยเขาจะเป็น black coffee เนาะอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ on top ด้วยวิปปิ้งครีมใส่ผงโกโก้เล็กน้อย ถ้าเพื่อนๆเกิดทันรุ่นปาล์มเนี่ยก็จะมีไอศครีมตัวหนึ่งของวอลนะครับเป็นไอศครีมเวียนเนเต้หรือชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นกาแฟมันเป็นไอศครีมที่แบ่งชั้นแบ่งชั้นแล้วก็เป็นครีมเยอะๆแล้วก็มีโรยผงโกโก้อยู่ด้านบนถ้าคนรุ่นปาล์มอ่ะจะเป็นไอศครีมที่ใฝ่ฝันกันมากๆก็เดี๋ยวเรามาลองทำดูเลยแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ใฝ่ฝันว่าไอศครีมเวียนเนเต้กับ Vienna coffee เนี่ยรสชาติมันจะใกล้เคียงหรือแตกต่างกันไหมแชร์สูตรกันเลยแล้วกันนะครับวัตถุดิบหรือส่วนผสมของ Vienna coffee นะครับมีดังต่อไปนี้นะครับ 1. กาแฟสกัดช็อตนะครับปาล์มใช้เมล็ดกาแฟ 18 กรัมนะครับแล้วก็สกัดมาประมาณ 40 มิลลิลิตรนะครับหรือว่า 36 กรัมอะไรประมาณนั้น ตัวที่2นะสำหรับเพื่อนที่ทานหวานนะครับยังไงก็ต้องใช้น้ำเชื่อมสำหรับเพื่อนๆคนไหนไม่ทานน้ำเชื่อมก็ตัดออกไปเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นวิปครีมนะครับเอาไว้ on top ตัว กาแฟดำของเรานะครับแล้วก็อันนี้แต่งหน้ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ถัดมาเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับเริ่มต้นวิปครีมนะครับเราต้องผสมวิปครีมกับน้ำเชื่อมนะครับปาล์มเป็นคนทานหวานน้อยนะครับแต่ว่าก็ยังอยากได้ความหวานอยู่ก็ใช้ประมาณ1/4ปั๊ม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะผสมน้ำเชื่อมกับวิปครีมเนี่ยตีเข้าด้วยกันนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนๆควรจะต้องมีเนาะไม่งั้นเราก็จะตีวิปครีมไม่ได้คนมันสักนิดก่อนนะครับก่อนที่จะตี ก็ตีมันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆระวังนะ ถ้าตีแบบ นานเกินไปมันจะกลายเป็นวิปครีมที่อยู่บนหน้าไอศครีมเลยนะครับ เอาให้แบบหนืดพอประมาณหนึ่งก็พอนะครับ ส่วนตัวปั๊มคิดว่าน่าจะพอแล้วมั้ง ประมาณแบบให้มันหนืดนิดนึง นี่ให้หนืดประมาณนึงครับ โอเค หลังจากที่เราได้วิปปิ้งครีมแล้วนะครับสำหรับเท on top ตรงเข้าไปนะครับ เราก็จะผสมอเมริกาโน่ base ที่เขาบอกว่าเป็นกาแฟดำนี่แหละ แต่ว่าปั๊มใช้เป็นอเมริกาโน่ ถ้าคนชอบหวานนิดนึงก็ใส่สัก1/4ปั๊มเนาะปั๊มก็ใส่ให้แบบมีรสชาติหวานนิดนึง หรือบางวันก็ แทบจะไม่ใส่เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะสู่ขั้นตอนในการผสมกาแฟเวียนนา coffee นะครับ ซึ่งโดยหลักๆของมันก็คือจะมี กาแฟดำ base นะครับ ตอนวันนี้ปั๊มใช้เป็นอเมริกาโน่เนาะ ถ้าเพื่อนๆมี French press หรือ กาแฟดำอื่นๆก็ลองใช้ดูนะครับ แต่ว่าปั๊มจะชอบหนักๆไปทางอเมริกาโน่มากกว่านะครับ แล้วก็ on top ด้วยวิปปิ้งครีมนะครับที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ปั๊มจะใส่น้ำเปล่านะครับสำหรับอเมริกาโน่ประมาณ 135 กรัม หรือ 130 ประมาณนั้น แต่ว่าถ้ารสชาติดีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130 ถึง 135 กรัม จะเป็นอเมริกาโน่ที่โอเคมากๆ ถัดมาก็จะใส่เจ้าตัว ช็อตกาแฟลงไปนะครับ ซึ่งปั๊มผสมน้ำตาลประมาณ 3 กรัม เช่นเดียวกันกับวิปปิ้งครีมนะครับ ถ้ารวมๆไป 5-6 กรัมก็ถือว่าเยอะละ ช่วงนี้ปั๊มลดความอ้วนอยู่ด้วย ก็ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ คนมันสักหน่อยนะครับ ให้ส่วนผสมมันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็จะ on top ด้วยเจ้า วิปปิ้งครีมที่เราตีกันเมื่อกี้นะครับ ซึ่ง โรยหน้ามันไปเลยนะครับ เราก็จะเห็นชั้นของกาแฟและวิปปิ้งครีม เห็นความสวยงามพอสมควรนะครับ แล้วก็โรยหน้านิดหน่อยนะครับสำหรับ ตกแต่งด้วยความสวยงาม อันนี้ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เนาะ ส่วนมากโกโก้ดีๆมันก็จะติดเปรี้ยวแหละ แต่ว่าก็ไม่ชอบความเปรี้ยวของโกโก้เท่าไหร่ โอเค ก็ใส่ประมาณนี้ วิปปิ้งครีมเนี่ยจะเริ่มตกตะกอนลงไปแล้วนะครับ เนี่ยความสวยงามมันอยู่ตรงนี้เลย อร่อยด้วย ละมุนด้วย แล้วก็สวยงามมากๆด้วยนะครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาสำคัญแล้วที่ ปาล์มจะมาลองนะครับว่าเราควรทำเมนูนี้หรือไม่ควรทำเมนูนี้นะครับ ซึ่งปาล์มก็เชื่อมือปาล์มระดับหนึ่งแหละว่า น่าจะกินได้นะ แต่อร่อยหรือเปล่านี้ไม่รู้นะ ปาล์มบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้เด็ด เด็ดจริง มีแบบวิปครีมนะครับ แล้วก็มีแบบ ความขมของช็อกโกแลต base ที่เป็นกาแฟช็อกโกแลตเนาะ วันนี้ปาล์มใช้ตัว คาโลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ยัง หาทางออกจากเจ้านี้ไม่ได้นะครับ ว่าควรจะเป็นเจ้าไหนดีนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้คาโล base ถ้าเพื่อนๆมีกาแฟ base ช็อกโกแลตที่แนะนำก็บอกปาล์มที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ส่วนวันนี้ปาล์มถือว่า success แหละ อร่อยมาก แล้วก็ รสชาติดีมาก แล้วก็ดูดีมาก ถ่ายโชว์ใน Instagram หรือแบบโซเชียลของเพื่อนๆนี้แบบโอ้ยดูดีอ่ะ ดีมากๆเลยนะครับ คือดีมากๆเลยนะครับ ทั้งรสชาติทั้งรูปลักษณ์นะครับ โอเคจริงๆนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบให้ปามาแชร์สูตรกาแฟนะครับ หรือมีสูตรกาแฟที่อยากให้ปาล์มลองทำก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ กับเรื่องราวของกาแฟตอนหน้า ว่าเป็นตอนของอะไร ก็ อย่าลืมติดตามมันด้วยนะครับ บ๊ายบาย อร่อยมากๆ อร่อยเวอร์ๆ อันเนี้ยจริงๆ ต้องทำ บอกเลยว่าต้องทำ ควรทำนะครับ